หอมจัง หอมจัง หอมมากเลย หอม หอมแล้วหอมอีก หอมจริงหอมจัง
เงยหน้าเลยลูก
ดูกล้องนี้ลูกกล้อง
นี่
ดูกล้องหน่อยค่ะ
นามิจัง
นี่ค่ะ
นามิจังอยู่นี่ เอา
อ่ะดูอะไรเนี่ย
นามิจัง
ไม่สนใจเลย ไม่สนใจคุณย่าเลย
ตาเอ ตาเอ อ้าวเฮ้ย ตาเอ เรียกมา ตาเอ ตาเอ เอ้ย
เดี๋ยวกล้องบังหน้าสิกล้องบังหน้าย่ามองไม่เห็นหน้าย่าไง
ฮะ ไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงหลานไม่เห็นหน้าย่าไง
อ๋อ
อะไรมันคืออะไรคือรถ bye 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 จ้า bye bye จ้า หอม
ตาเอ จุอุย
สบัญญา วีสีววา เอ้ยลื่นเลยลื่นเลยสบัญญาวาวีสีวโว โอ้ยโอ้ยอะไรลูกกลัวกลัว
นั่น ปู
กลัวกลัวโอ้โอ้
ปูแกล้งหลาน
โอ้ โอ้กลัวเหรอลูกกลัวเหรอกลัวเหรอคะโอ้ โอ้สงสารจัง
นั่น นอนผวาแล้ว
สงสารจังเลย
ปูแกล้งหลาน
โอ
มัน้เตะหัวปูให้
สงสารจัง โอ้ยกลัวกลัว เสียวเหรอเสียวเหรอเสียวโอ้ยนี่นิ้งเสียวเนาะเสียวแล้ว ไปไป
หายามาอ่ะปู
โอมไปโอมไป
โอ้
โอ้ยเสียวเสียว
โอ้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  โอ้ปูแกล้งเหรอลูก
โอ้แกล้งฟ้องย่าเหรอ
ปูแกล้ง ข้างหลังมันมีที่ไง ตัวตลาดนะอย่าเอาย่านะ ขอร้องย่าไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
<laughs>
อะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอาจับเอาจับเอาจับได้ปะเอาจับไม่ได้ เอาจับไม่ได้ไม่ให้จับ โอเคโอเคให้จับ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 หน่อย เออขอจับหน่อย ขอจับกล้องหน่อยนะนะ เฮ้ยขอจับกล้องหน่อย เออขอจับนิดเออขอจับนิดนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะกินแล้วจะกินกล้องแล้วเออ
อ้าวจับเยอะเลย
ฮะฮะมีหนามเปล่า
ไม่มี
ไม่มีได้ไงล่ะเห็นหนามอยู่
อืม
ฮะคุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อ
อ่ะพ่ออุ้ม อุ้มมา
เออไงแง่มองทำไมให้เดี๋ยวมองกันนะลูก
กล้องเหรอ
เออ
หนูจะเป็นดารานะหนูโตไปอะ
โอ้โห
ไปไปขึ้นมาละ
ไปไปสิไปจะขึ้นนอนยังอ่ะลูก
ง่วง
เอายัง
งอมแล้วล่ะ
โอ้ยทิ้งตัว ทิ้งตัว บุยบุย บุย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 
เดี๋ยวมาใหม่
บุยบุยตึงแล้วค่อยมาคุยกันนะ เออ ไปไปไป
กินนมร้อน
บายบายบุยบุย